สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พากันมาหาหน่อไม้พี่น้อง นี่เด้ ทางข้ามหาหน่อไม้ของเฮา น้ำขนาดเลย
เข้าบ่ได้
มาถึงแล้วมันไปบ่ได้ผู้ น้ำฮะ
ถึงเข้าได้ก็อยู่ป่าหน่อไม้ก็น้ำท่วมจ้ะ
น้ำท่วมหมดเลย
นั่นดิ เห็นบ่ สะพานที่เฮาเคยข้ามนี่ ถ้าลงไปนี่ เห็นไหม เห็นไหมบ่พี่น้อง ประมาณเพียงหัวเข่า ย่างข้าม แล้วข้ามไปแล้วตรงทางเข้าเฮากับสุมหน่อไม้นี่ น่าจะน้ำ เพราะว่าน้ำถึงบ่เลย เห็นมีน้ำเด้ในป่า ในทางย่างไปนี่ ปกติเฮามาสิแห้งเนาะบ่าวเคนเนาะ
แห้ง
แต่คิดว่ามื้อนี่หันป่าไผ่เฮานี่
น้ำขนาดเลย
แม่นน้ำ โอ้
น้ำข้ามถนนเลย
โอ้ น้ำจ้ะ บ่กล้าเข้าถ้าน้ำเลย หนึ่งเปียก สองย้านงูพี่น้องจ๋า เพราะว่างูมันก็หนีจาก
ขึ้นกอไผ่ตัว
มันหนีขึ้นกอไผ่แม่น ถ้าน้ำท่วมมันจักสิไปอยู่ไสเนาะ งูบ้านเฮาพันหลายเนี่ย จักงูเห่างูจงอาง แล้วป่านี่ค่ะ เยอะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนเจอเลยเนาะ เฮาก็เคยเจอนะบ่าวเคนเนาะ
นั่นแหละ ยามแล้งมันเป็นอย่าง
เนาะ
ยามน้ำนี่แหละ
ยามน้ำนี่ น่าจะหนีขึ้นกอไผ่กับสรุปแล้ว
ไปหาทางพุ้นง่ายๆ เอาเนาะ
ไปเลาะทางเมือมีหยังให้เฮาได้หาเมือนี่
เก็บมั่งเนาะ
แม่นจ้ะ ผักกาดหญ้าเมือก่อน ผักกาดหญ้าหรือผักปู่ย่า นี่นี่บ่าวเคนยอด
ต้องใส่ถุงมือเด้อ
เออ เอา อย่าเอาแก่หลาย เอายอดๆ เลยนี่ เอาสองใบแบบนี้ นี่ นี่ นี่เลย
เอาทางพุ้น เครือ หนาม นี่ไงแบบนี้
นั่นแหละ ระวังยอดนั้น มันมีพวก มันยังหน่อยอยู่
มีดพาเฮาปัดเล่มใหญ่ไปหน่อย
โย่ มาหาหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้ เด็ดได้บ่
ได้ ได้
เด็ดเอาได้บ่ บ่ได้ แต่ที่เดี๋ยวตัด
สาวติ๊กก็สิไปเอาหน่อไม้อยู่เฮือนนั่นล่ะ ซุป
คนมาหาเลย
แม่น
คนมาเก็บเรื่อยอยู่ด้วย
คนมาเก็บเรื่อยอยู่ ผักปู่ย่า
หนามปานนี้ก็พากันกิน เจ้าก็ได้
อยู่แคมเถียง แคมทางพุ้นก็มี แต่บ่กล้าเก็บเลย นั่นดิ ยัน แต่ว่าแถวนี้เก็บโลดนี่ พี่ โอเคเลย พี่น้องบอกเอาเมือปลูก
โอ้ย เก่าเด้อ มันหกมันเหื่อได้
<laughs>
หนามนี่นะ
บ้านเฮา
มันบ่ดับเลยได้ ปลูกเทื่อนึงนะพี่น้อง
ลามเลยเนาะ
ลามเลยได้
นี่เยอะเยอะแยะอ่อนๆ น้อยๆ นี่ ไปทางไหน
แห้งฟันแห้งแตกได้อันนี้ได้
นี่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  โอเคนี่ น้อยๆ ไปนั่นแหละ เออ
มันน้อยแท้ ขึ้นเห่าเองได้ มันจะเห่าซ้อนครับ โอ้ย
นี่นี่
หาทาง อ่อนเกิน
หอมเนาะ เอามันแก่ เอาแต่ยอดมัน มันเป็นหนามไหมบ่าวเคน นี่ นี่ เอาแบบนี้ แบบนี้ก็เอาแค่สอง บินเอาฮอดพี้ เอาฮอดหนามมันพี้ บ่าวเคนจะตัดแบบนี้ ยังบอกว่าเอาแค่สอง แค่สองอยู่ ให้นะบ่นะ
มันหนาๆ นี่ยังบ่อยู่ สอดเลย
นี่หาเก็บเอานำบนนี่ โอ้ เข้าไปปลูกก็มียอด
โอ้โห คนมาหลายอยู่ เอากรรไกรเนาะ
โอ้ย เต็มอยู่ในป่าไอ้ยูคาเพิ่นพู้น
โอ้ย เราเมื่อยถางเมื่อยฟันเนาะ
เจ้าของเพิ่นคือสิเมื่อยถางถิ่มแล้วเนาะ แฮ่งแตกแฮ่งงาม
งามเด้อ
หอยตัดเรื่อยๆ แต่ว่าแฮ่งตัดแฮ่งแตกผักอันนี้ ดิ ตัดปุ๊บมันก็แตกขึ้นมาแบบนี้เลย
พอดีอ่อนเลย แตกใหม่
ยอดมัน
พอดีสวยที่อ่อนเลยอะ
เอาให้สติ๊กสิซอยบ่าวเคนเก็บก่อน เดี๋ยวสิพาไปหาหน่อไม้มาทำเมนูซุปเนาะบ่าวเคนเนาะ มื้อนี้เนาะ
น้ำเต็มถุงมือ
เข้าป่าหน่อไม้ไผป่าบ่ได้ก็ไปเอาหน่อไม้อยู่ปลายนาเฮาหั่นแหละ ไปทำเมนู
นาเฮาหั่นแหละ
พี่น้องจ๋า บอกเฮาเก็บผักปู่ย่าหรือผักกาดหญ้า บ้านสติ๊กเอิ้นผักตุ๊ดู นี่ ข้างๆ กันเนี่ยมันสิเป็นอ่างเก็บน้ำเด้อจ้ะ สาธารณะบักใหญ่ เมื่อกี้นี่พากันลงไปเบิ่งบ่องตกปลา เพราะว่าเห็นคนมาตกปลาเต็มหนึ่งแต่ละมื้อนะบ่าวเคนเนาะ ก็เลยว่าสิมาหาทำเลไว้ตกปลา แต่ลงไปแล้วพอไปเจอหอยจูบหรือหอยขม แล้วสิเก็บหอยจูบเมือไปใส่ซุปหน่อไม้ เมนูเฮาซุปหน่อไม้ตายโตอยู่แล้วแหละ เอาแค่หาเครื่อง เมื่อกี้เก็บไปสองสามหน่วย
มันหลายนี่
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งดูดิ นี่ หอยจูบหรือหอยขม
พู้น สติ๊กถ่ายทางพุ่นนะ น้ำมันสิขุ่น
นั่นแหละ สติ๊กย่านน้ำมันขุ่น
เออ ก็ขุ่นอ่ะ น้ำมันเป็นหน่อย ย่า
น้ำมันขึ้น น้ำเห็นบ่ นี่เห็นแล้วมันโซนไหม เห็นดิ เห็นบ่ น้ำใสๆ ซะละบัดนี้ เต็มเลย นี่ก็เป็นอีกตัวนึงนี่
ตัวน้อย หาตัวใหญ่
เป็นนะ
นี่นะ หาแต่ตัวรุ่นนี้นะ
เออ เอา รุ่นหันกับรุ่นหัน นี่ นี่ นี่
นั่นแหละ ตัวรุ่นนี้ นี่ก็รุ่นเลย พี่ดิ ใส่ปานนี้
เต็มเลยพี่ พี่ หอยคือสิหลายเนาะ
หลายแน่นอนเลยแถวนี้ฮะ
น้ำบ่เคยแห้งเด้ อุ้ย แม่นเบิดเลยพู้น นี่บ่คิดเห็นบ่
เดี๋ยว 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 น้ำสิขุ่น
น้ำสิขุ่น ทางนี้เพิ่นหญ้าหลาย ทางนี้เพิ่นหญ้าหลาย สิพากันเลาะไปทางนี้ นี่ ปลาเพิ่นมาตกเนี่ย คนตกหลายๆ เด้เนาะ ส่วนมากสิเป็นปลาหยัง ถ้าเบิ่งเพิ่นบ่เคน
บ่เห็นคือกัน บ่กล้าไปเบิ่งเพิ่นคือกัน บ่ได้แวะเบิ่งเพิ่นจักเทื่อ
แต่มื้อใหม่เฮามาลองเนาะ แต่บอกพี่น้องก่อนด้วยจ้ะ มันเป็นอ่างเก็บน้ำสาธารณะเด้อจ้ะ
โอ้ย สาธารณะก็ลองตกมันบ่ได้ว่าสิได้เด้ บางคนก็บ่ได้ได้เด้
โอ้ย จะหน่วยใหญ่ๆ ก็ได้
มาก็บ่ได้ว่าสิได้กินปลาเดี๋ยวย้อนเด้ ให้แต่เพิ่นได้หากินทางนี้
เนาะ อุ้ย ทางนี้แห้งหลายบ่เคนเนาะ ค่อยๆ เก็บมา ค่อยๆ เก็บมา
นั่นแหละ เล่นเลยไง เล่นหลาย
น้ำขุ่น
มือเก่งนำ
แกงกะทิเนาะ พี่น้องจ๋า ดิ เห็นบ่ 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 แม่นเบิดเลย
ใหญ่พร้อมนะ
นั่นแหละ
เก็บอ้อม อ้อมบ่อพุ้น
โอ้โห อ้อมบ่อเลยติ
เห็นเขากว้างเด้ มันเก็บได้หั่นนะ มันน่าจะมีอ้อมบ่ออะไรเนาะ
ก็มีไปทั่วหั่นแหละ มันแท้กลางคืน หอยเชอรี่ก็เป็นตาหลายเนาะ คือหน่วยใหญ่
ใหญ่ อยากได้สายพันธุ์นะฮะนะ ที่เขาเลี้ยงหน่วยเฮาไข่เป็ดนี่นะ
หอยจูบนี่บ่
นี่ บ่ถึง 10 ตัวบ่โลฮะ
โห
ซ้ำไข่เป็ดนี่สติ๊ก ให้ซ้ำไข่ไก่นี่ น้องปี้
หอยจูบฮะ แม่น ก็น่าอาหารอยู่ดอก
โอ้
แต่กินยากแท้ละบ่เคน มันกินกับซุ่มซีฟู้ดบ่รุ่นนะ หรือถ้าว่าแกงนี่ต้องเอามาหั่นก่อนเลยรุ่นนี้ เต็มเลยพุ้นนะ
พันธุ์มาเลี้ยงทำอ่าง เพิ่นว่าขยายพันธุ์เร็วได้
ลองสั่งมา
เพิ่นอยู่ในกรุงเทพฯ อะ เพิ่นยังเลี้ยงใส่ไอ้นั่นได้
ลองสั่งมาแม่ เอาไผมีความรู้พี่น้อง รู้ผู้ใดเลี้ยงอยู่ ตัวเท่าใด
ฟาร์มอยู่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา
เต็มเลย เลาะๆ มาพี่ อ่ะ สติ๊กก็สิเก็บซอยบ่าวเคนก่อน
ตื้นๆ น้ำลึกแล้ว
เออ เห็นกระถินอ่อนพี่น้องบัดนี้ ซุปหน่อไม้ต้องมีกระถินอ่อนนำ มันยังบ่แก่เนาะ ถ้าแก่ตำบักหุ่ง หมากแก่มัน เลือกเอาเด้อ ดกขนาดเลยต้นนี้ก็พู
ดกเล็บมันเอาไปได้
เออ เลือกเอาแต่ฝักอ่อนๆ เนี่ยยังได้กินอยู่บ่เคน
ดึงเอา ดึงเอา ดึงนะเครือเอา
ของหันเฮา ก่อนหน้าก็คลิปหมากผีพวนเนาะ เห็นดิ หอยเต็มขวดพอดี
อันนี้ นี่
ฉีกลงมาเลย
โอ้ย ง่าเดียวนี่
นะ เดี๋ยวไม่ง่านี่นะ นี่นะ
นี่ไง ตัวอ่อน
เอารุ่นนี้ เอารุ่นนี้ พอดีแซ่บเลย ช่วงนี้หมากกระถินบ่อึดดอกจ้ะ ข้างทางหรือว่าตามหัวไฮ่ปลายนา ได้เห็นต้นนี้ก็เลยเก็บเอาเลย ที่จริงก็อยู่นาเฮาก็มี แต่ย่านจะแก่ได้นาเฮานะบ่าวเคนเนาะ
แม่น
แก่พอกะเทินหั้นนะพี่น้อง พอดีแบบเคี้ยวก็เคี้ยวบ่ขาด
นี่ นี่
เป็นเม็ดก็ยังบ่แก่ แกะยังบ่ได้หั้นนะ
พอ
ฮะ
พอแล้ว
<laughs> เอาบ่ได้เลยติ นี่อยากได้นี่ กิ่งนี่มีแต่ยอด มีแต่ฝักพอดี ฮัลโหล ย้อนแสง
เอาบ่ได้
เอาบ่ได้เนาะ
เอาบ่ได้
ความดก บ่มีแสงให้เลยมื้อนี้ อึมครึมยังบ่เซาอยู่นี่
เอาบ่ได้
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ บ่าวเคนง่ายนั่นแหละ
เออ ต่อ
อ้าว
ที่ได้บ่
ฉีกอีกต่างหากเนี่ย นี่แม่ บ่มีแนวเกาะเนาะ
เออ มีแนวเกาะ
เอ้า บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้น เนี่ย บ่าวเคนก็บ่ละความพยายาม เออ หากิ่งไม้มาเกาะมันนุ่ม มันนุ่ม
มีแนวเกาะได้ ง่ากระถินมันอ่อน
เออ นั่นแหละ ของง่าเดียวเนี่ยนะ นั่นแหละ เออ บ่ต้องให้มันขาด ให้มันเหลือ
เหลืออย่าง
เอาตัวใดที่มันยัง ที่เฮาบ่เอามันก็จะได้เติบโตต่อ
รุ่นนี้นะ
เออ
โอ้ นั่นแหละ กิน
ถ้ารุ่นมันออกเป็นเม็ดแล้วบ่เอาเด้อ บ่าวเคนเด้อ นี่บ่าวเคนเก็บมารุ่นนี้ เคี้ยวบ่ขาดเด้นี่
มันแท้
มันแถวซั่นนี่ รุ่นนี้เคี้ยวคายเด้ รุ่นนี้กลืนบ่ได้เด้ บ่าวเคนเด้ ปานกินหมากบ่ได้รุ่นนี้เด้ บ่เอานี่ เอารุ่นแบบนี้ นี่ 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 ถ้าพี่น้องคนใต้เพิ่นสิกินรุ่นนี้เนาะ บ่าวเคนเนาะ
นี่น้อยๆ เลย
นี่น้อยนี่รุ่นในมือสาวติ๊กนี่ แต่ส่วนตัวสาวติ๊ก สาวติ๊กมักรุ่นนี้ นี่
จาดข้าวปุ้นไว้
นี่พอดีแบบนี้ เคี้ยวพอดีขาด
นี่ดิ
นี่
ขาดอยู่เป็นรุ่น
เออ เบิ่งเอาหั่นแหละ
ขาดคายออกตัว
<laughs> มันจะมีอยู่แค่นั้นละ เออ น้ำมือดิ เออ เอาโลด สิเอาไปกินเมี่ยงนำหมากผีพวนนำ นี่ โอ้ เต็มตะกร้า จักมีหยังเป็นไม่หยัง เอาเบิด ที่ขวางหน้าได้มาแล้วก็ได้
มาหากินนะ
เออ ไป บัดนี้เมือเอาหน่อไม้ไปเผาทำเมนู กลับมาบ้านแล้วพี่น้อง บ่าวเคนดังไฟต้มหอย สาวติ๊กก็เลยลงมาเอาหน่อไม้ ไปเผาซุป เอาหน่อเดียวพอ กินบ่เบิด นี่แหละ เอาหน่อนี่แหละ นี่ ไปเผาซุป ติ๊กเอามีดมา นี่ หน่อเดียวพอนะ หน่อบักใหญ่ กำลังว่าสิเมือพี่น้องนี่เด้ ก็เห็นเห็ดปวกตาบ ตอนนี้เห็นหนึ่งดอก นี่เด้ นี่ มีมากกว่าหนึ่งบ่ล่ะ สิไปเก็บต้น โอ้ ต้นว่าซั่น เด้ สิไปเก็บข้างบนในข้างบวบอีก เห็นสองสามดอกมื้อเช้านี่ มีดอกเดียวนี่บ่ออก เออ ตาบออกต้นนี้บ่นี่ เอาแต่เด้อ เจ้าก็มีมากกว่าหนึ่ง หรือมันเคยออก ออกหลายแล้ว แต่มันโรยไปแล้ว ปีนี้เห็ดปวกตาบออกหลายเนาะ ออกไปทั่วทีปเลย นี่ทางนี้ บ่เห็น ถ่ายดอกบวบให้พี่น้องเบิ่งก่อน <laughs> มันซอมันเหลืองงามขนาดเลย ธรรมชาติ ฮะ
จะเล่นอยู่นะ
โอ้ย ไอ้นั่นแล้ว มา มาเก็บเห็ดปวกเฮา โอ้ หอยทากกิน เอาไปตื่มกัน ไปตำใส่หน่อไม้หั่นแหละ
เป็นเชื้อซะ
เป็นเชื้อ เมื่อวานนี่ก็สามดอกค่ะ มันโรยเบิดแหละ
นี่ดิ นี่ดิ กำลังใหม่ๆ
ผู้ทางผู้
ดอกใหญ่
กูเห็นบ่พี่น้อง
ดอกน้อยกำลังอยู่นะ ข้างล่าง ได้อยู่ได้ละ
เมื่อวานฉันตะกี้เห็นสามดอก บ่เก็บ ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อ มื้อนี้ผัด เอ้า มีมาเพิ่มอีกก็เลย อ่ะ เก็บไปตำใส่หน่อไม้โลด
น้ำลายผีเป้าเต็มเลย
น้ำลายผีเป้า นี่
น้ำลายผีเป้า
นี่บอกน้ำลายผีเป้าบอกโอเค บ่แม่นดอก เอามีดบัง
มีดใหญ่เนาะ
นี่แหละ เออ ขาอวบๆ ปล่อยทำเชื้อกันหลายดอกเลยได้นี่ อีกดอกหนึ่งกันนี่
อ๋อ ดอกนี่
บ่ต้องจิ้มลึกดอก เอาไว้ให้ปวกกินเลย ไว้ทำเชื้อ เอาแต่ดอกเพิ่นน่ะละ โอ้โห บัง
ขายาว
ยาวเด้อล่ะขา
เอาหน่อยเดียวได้ดิ โอ้โห นี่เก็บไว้ดีๆ จะได้เห็ดปวกที่โรยๆ เมื่อวานนี้
เออ แม่นบ่เคน ถ้าเฮาได้เห็ดปวกโรยนะ เอามาทำเชื้อเนาะ เพราะว่าตรงนี้เฮามีปวกแล้วนี่เด้
มีปวก
จอมปลวกนี้รัศมีมันออกแม่นหมดเลยพี่ ออกมาฮอดพี่ พี่เห็นบ่ มันโรยพี่น้องจ๋า นี่เด้ อยู่ข้างบวบเฮานี่
บวบเฮานี่ก็ได้
ดอกบวบ
ปลูกเทื่อเดียว กิน 2 ปีเลย
2 ปีเลย ตั้งแต่ยังบ่มาอยู่ กินตั้งแต่ยังบ่มาอยู่ ตอนนี้มาอยู่ขวบปีพอดีเดือนสิงหาเนาะ เฮาย้ายของเขามาอยู่ แต่เป็นทางการหัน ขึ้นบ้านใหม่หัน มกราบ่
ใช่
มกราหรือธันวา โอ้ย บ่จื่อแล้วพี่น้อง
บวบก็ได้เปลี่ยน
ข้าวเฮางามขนาดเลยเด้อ เห็นไหม กีบบักใหญ่บักใหญ่เลย เห็ดอันนี้ก็ออกเรื่อยๆ จ้ะ เห็ดบก มื้อหั้นสาวติ๊กก็เห็นอยู่ มันโรยแล้วแหละ
เก็บให้เขาเจ้าตัดหญ้ามื้อหั้น
เอาบ่
เขาเจ้าเอาไปปิ้งป่น
คนตัดหญ้า อ๋อ
ขึ้นมาเอาหญ้า
อ๋อ
นี่มาเอาอีกทำไมนี่ ความงามอ่ะ
หญ้าให้วัวเนาะ
โอ้ย บ่มาเอาเสื้อตัด
บ่มาเอาเลย เคนตัดเด้อ
เคนบ่มักฮกเด้อ
ดิ งามขนาดเลยบวบ
ปลาเบิ่งปลาดูติ๊ก เต็มรถ
โอ้ย
ปาล์มบ้านเฮา
เต็มรถว่าซั่น นี่
ปาล์มบ้านเฮา
เออ บ่ได้ว่าดอก ปาล์มบ้านเฮาเนี่ย
บ้านเฮาพี่น้อง
วันนี้วันที่ 16 กลางเดือนกับสิ้นเดือน บ้านสาวติ๊กเพิ่นสิ ปาล์ม จำนั้นก็เอานะ โล 4 บาท 5 บาท พี่น้องจ๋า
ใส่ยอดได้หั่น
อุ้ย บ่าวเคน ดินเริ่มร้าวเลยเด้ มันแก้วเฮา นี่ดิ
มันมีสองชุดเนาะ ชุดนี้จะได้ขุดก่อนเพื่อน
แม่น ชุดนี้น่าจะประมาณสักสิ้นเดือน สาวติ๊กก็สิขุดละ
ขุดแล้วก็
ขวบเต็ม 3 เดือน นี่
ขุดแล้วก็ปลูกใหม่ เดี๋ยวที่เอาปลูกล่าสุด
อันนี้ปลูก
ปลูกใหม่
ปลูกใหม่ อันนี้ปลูกกลางเดือนกรกฎา
งามเลยเด้อ
อันนี้ นี่จ้ะ กลางเดือนกรกฎาพู้น สาวติ๊กปลูกทั่วหมดเลยพู้น
ดินใหม่ๆ แบบนี้
เออ แต่ต้นนี้หันสิสิ้นเดือนสิงหานี่ก็สิขุดแล้ว นั่นแหละ รู้สึกว่าดินเริ่ม
มันเป็นอะไร
ที่ใดล่ะ นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ดินเพิ่นเริ่มแตกๆ เลยนี่เด้ นี่เด้ นี่เด้
แต่มีความรู้เนี่ยนี่
ไม่หยัง ความรู้หยัง แก้วมังกรบ่ค่อยแตกยอด
บ่ค่อยบ่อันนั้น แต่ถ้ามันได้แตกอะมันไปแป๊บเดียวนะ ขึ้นฟืดฟืดฟืดขึ้นเลยเด้
เออ มันเป็นยังไง ใครมีความรู้
ตอนเอา
มะเขือคืนอันนี้
ก็ดีได้ล่ะ
มะเขือคืนสาวติ๊ก เอาไว้ใส่ปลาจ่อม แต่ปลาบ่ลงโตงปีนี้
มีติ๊ก มีที่ท่ามัน โอ้ย แตกแล้ว แตกแล้ว
ที่ใด
แตกน้อยขึ้นมาแล้ว นี่ เดี๋ยวมันสิเกาะต้นนะ เดี๋ยวก็สิ
แต่อีต้นซาดเนาะ แตกแล้ว แตกแล้วว่าซั่น
ปี
โอ้
ปลูก 8 ปีได้กิน
ต้นมะยมเฮางามเลย นี่ คุณนายตื่นสาย สาวติ๊กปลูกอ้อมเสาไฟ สวยขนาดเลยพู้น บ่ได้ขยายเพิ่มอีก เลาะแคมๆ นี่หัน สิ้นเดือนเจอกัน ส่วนอันนี้หัน กรกฎา กลางกรกฎา สิงหา กันยา กลางตุลา สาวติ๊กจั่งขุดอีกเทื่อนึง อันนี้ค่ะ พอดี พอดีได้กิน เริ่มเข้าหน้าหนาวเลยตุลาเนาะ
มาจากไหนเฮ้ย
ข้าวก่ำ
ไอ้ดอก
มาทำไม
ทำไม
มาทำไม ฮะ มาทำไม ยังบ่ได้อาบน้ำให้จักเทื่อพี่น้อง มีแต่เอาทิชชู่เปียกเช็ดตัวให้ โอ้ย อีกตัวหนึงเด้
ข้าวเกรียบนอนอยู่
ข้าวเกรียบ ไอ้ ไอ้
นั่นแหละ
อ่ะ บ่าวเคน โอ้ บ่แม่นเนาะ นึกว่าเห็ดเผาะมาเกิดอยู่กลางเดิ่นเฮา ห่วย บ่าวเคนเอิ้นเอาด้วย
มาแล้ว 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 มาแล้ว
ข้าวก่ำ ข้าวก่ำ แมว โอ้ โอ้ แมวอันนี้ค่ะ แมวห้า หมาห้า เป็น 10 ข้าวก่ำ ข้าวก่ำ
เอา เอา เอา
ดุกดุย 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 ไปพี่น้อง ไปเฮ็ดเมนูซุปหน่อไม้เฮาบัดนี้
หน่อไม้แบบนี้เราก็เอามาต้มกับน้ำใบยะนาง แล้วก็เห็ดปวก ต้มนำกันเลย นี่จะได้กินซุปหน่อไม้แล้ว
พริกกับพริกจางเอาจ้ะ มาตำบัดนี้ หน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้ว ต้มกับน้ำใบยะนาง ปรุงเครื่องเลยเนาะ จะได้ผสมทีเดียว หอย หอย หัวหอย ข้าวคั่ว ผงชูรส ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาไว้ทีหลัง ต้องชิมก่อน หอมแดง ผักชี หรือผักหอมป้อม บ้านสาวติ๊กเอิ้น โอ้ย เต็มครกบัดนี้
ครกพอดี
ติ๊กขอตัวคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนจ้ะ เห็นอยู่บ่ล่ะ มีแต่บัง ทัพพีบังเนาะ
พี่น้อง หามา มีผักพริก หมากพริกป่นด้วย สีส้ม สีแดง สีเขียว มา ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เรียบร้อยพี่น้อง นี่
ถั่วดินลงไปนำ ถั่วดินคั่วหรือถั่วลิสง
กินกับนี่ ดอกดิน
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวก่ำดอกดิน บ่าวเคนกินได้ผักกาดหญ้าหรือผักปู่ย่า
บ่กิน
บ่าวเคนบ่กินพี่น้อง บ่าวเคนว่าขิว
พอดี
ตักกินเด้อหัวหอยนะ
กรุบๆ หน่อยๆ ได้หัวหอย เครื่องมันแน่น
อันนั้นก็เอามากินได้เด้อนะ ทอดอันนะ ทอดให้ลูกกินไปโรงเรียนมื้อเช้านี้
กิน
กินกับต้มไข่แล้วก็ทอดอันนี้ล่ะ
กินซุปหน่อไม้
ผักเต็มถาด บ่าวเคนของบ่กินแต่ผักปู่ย่า มีผักชีเด้อบ่าวเคน
แซ่บมากเลย
บ่ได้กินนานแล้วเมนูนี้เนาะ แต่ถ้ารสบ้านบ่าวเคนต้องเปรี้ยวหวาน ใส่มะนาว ใส่น้ำตาลนำ
ผักกลาง คุณสิตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง มะนาว อันนี้ก็แซ่บ จวดดีขนาด หอมข้าวคั่ว ครับ นี่ไง
หิวนำแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยจะไปกินนำ กลืนน้ำลายเลยได้ทางนี้ หมากผีพ่วนพอแล้วเล็งไว้
เมี่ยงเลยแบบ
เมี่ยงเลย เห็ดเฮาก็ต้มลงไปในหั่นเลยเนาะ ในหน่อไม้ค่ะ เราติ๊กต้มหน่อไม้ให้จืดก่อน แล้วก็เอามาต้มกับน้ำใบยะนาง เคี่ยวจนน้ำใบยะนางแห้ง ใส่เห็ดปวกตาบลงไปพร้อม
มาซุป
หน่อไม้สดๆ มันหวาน มันขมเนาะ บ่าวเคนเนาะ
ใช่ แซ่บ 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 เดี๋ยวมากินนำกันสาวติ๊ก
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาแซ่บนำกัน